วันนี้เรามารู้จักกับมะพร้าวกันนะคะ ก็มะพร้าวเนี่ยถือว่าเป็น พวกพืชดอกนะคะที่อยู่ในกลุ่มของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็คืออย่างเช่นพวกรากเนี่ยนะจะไม่หยั่งรากลงไปลึกนะคะไม่มีรากแก้วนะลักษณะของใบก็จะไม่แตกแขนง แต่ว่าใบเนี่ยจะเป็นเส้นตาม แนวขนานนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของอพวก พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะโอเค ทีนี้ค่ะพูดถึงผลของมะพร้าวนะคะผลของมะพร้าวตรงนี้ อันนี้จะมีผนังผลนะคะผนังผลเนี่ยข้างนอกเลย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าผนังผลชั้นนอก exocarp ส่วนตรงเนี้ยกากใยตรงเนี้ยเขาเรียกว่า mesocarp ผนังผลชั้นกลาง ส่วน ส่วนกะลาตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า endocarp ผนังผลชั้นในนะคะแล้วก็ส่วนที่มันกินไปแล้วนะที่มันไม่ค่อยมีก็คือน้ำมะพร้าว อันนั้นก็คือ endosperm ในรูปแบบของของเหลวนะคะ ส่วนเนื้อจะเป็น endosperm ในรูปแบบของของแข็ง นั่นเองก็แสดงว่าตอนนี้มนเนี่ย กิน endosperm ของมะพร้าวอยู่นะคะ อืม มันกิน endosperm ของมะพร้าวอยู่ นะคะ แล้วจริงๆแล้วมันก็จะมีต้นอ่อนอยู่นะคะ ต้นอ่อนก็จะโผล่ขึ้นไปนะคะ จากตรงนี้ ทีนี้อ่า endosperm นะคะกับต้นอ่อนมันเกิดจากอะไรนะคะ ต้นอ่อนเนี่ยมันเกิดจาก การที่สเปิร์มหนึ่งตัวนะคะ มาผสมกับไข่ มันก็เลยกลายเป็นต้นอ่อนใช่ไหมคะ โอเค ส่วน endosperm เนี่ยก็คือเกิดจากสเปิร์มหนึ่งตัวนั้น มาผสม กับสิ่งที่เรียกว่า polar nuclei นะคะ ซึ่งก็จะได้ endosperm ออกมานะคะ endosperm นะคะทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารของต้นอ่อนนั่นเอง บาย